ผมอยู่ที่ บริเวณท่าเรือ ริม แม่น้ำเมย ไปกินกาแฟก่อน กาแฟแม่ค้าคนสวย มาตอนนี้ผมอยู่ที่ บริเวณท่าเรือ ริม แม่น้ำเมยนะครับนะที่บ้านแม่ตะวอนี่แหละนี่มาอีกแล้วบ้านแม่ตะวอ ใครเคยมาก็จะจำ วิวตรงนี้ได้ครับนะ อันนี้ผมอยู่ฝั่งไทยเนาะครับมันมีแม่น้ำเมยกันแล้วก็จะเห็นวิวเจดีย์ สีขาว นะครับที่อยู่ ทางฝั่งพม่าอยู่ในรัฐกะเหรี่ยง อันนี้เดี๋ยวมาหาน้อง แวะหาน้องที่รู้จักครับที่อยู่แถวนี้แหละนะ ไกด์ประยูนของเรานะครับใครที่เคยมาเที่ยวที่นี่ก็น่าจะได้เคย ไปกับไกด์ประยูนนี่แหละนะเดี๋ยวไปหาหน่อยแล้วก็ว่าจะเล่นน้ำสักหน่อย นะมาถึงแล้วอาบน้ำที่แม่น้ำเมยเลยแล้วกัน ไปเล่นน้ำดีกว่ามาถึงเย็นหน่อยๆแล้ว มามืดแล้วเนี่ยครับ แต่ก็นี่เฮ้ยวิวสวยว่ะตรงนี้ สวยสวยสวย คือมันมีแสงสะท้อนแสงแดดลงมาเป็นสีแดงอะครับ สวยสวยสวย เราไปลงไปเล่นน้ำกันดีกว่า เต็มนะพี่
อรุณสวัสดิ์ครับ เช้าแล้วนะเมื่อวานก็มาถึงเย็นละมืดแล้วเล่นน้ำเสร็จผมก็มาถึงที่พักก็ มีคนพักเต็มเลยอ่ะก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรก็เลยมาหาจุดหาอะไรตัวนี้ก็ได้ที่ใต้ อาคารนะครับอันนี้เป็นสถานีตำรวจนะ ได้อาคารตรงนี้ใต้อาคารเนี่ยนะครับก็ผูกเปนอนอยู่ตรงนี้ ของผมจะผูกเปต่ำผมไม่ชอบลอยๆเนาะ ผูกต่ำแล้วมันจะนอนติดพื้นเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่นอนให้ดูก็ได้นะกดลงไปครับมันก็จะติดเลย พอติดหัวก็ประมาณนึงจะลอยๆเนี่ยประมาณนึง นะครับก็ประมาณนี้แหละ <laughs> มีรองนอนมีหมอน โอเคครับตอนนี้รอน้องๆที่จะ เราจะนั่งเรือล่องเรือ แม่น้ำเมยนะครับนะไปเที่ยวน้ำตกที่ชื่อน้ำตกเน๊าะต่ะนะ ก็นี่แม่น้ำเมยครับนี่นี่วิวกำลังสวยเลยเช้าๆ ดูฝั่งนู้นมีหมอกหนาเลยครับ วิวกำลังสวยเลยอืม สวยมากครับสำหรับที่นะหมู่บ้านนี้หมู่บ้านแม่ตะวอ นะก็วิถีชาวบ้านอยู่นะครับนี่มีถ้ามองสังเกตดีๆในคลิปเนี่ยนะครับนี่ ชาวบ้านเขาก็ออกไป เก็บแน่งดักปลา นะครับนะชาวบ้านเขาดักปลาไว้ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า นะ กล้องใหญ่ผมก็ไม่ได้เอามาไม่ได้เลยไม่ได้ซูมลงไปให้ดูเลย ก็ใครผ่านไปผ่านมาที่หมู่บ้านแม่ตะวอนะครับหรือบ้านท่าสองยาง ก็มาแวะมาพักกันได้ที่นี่เลยนะครับสถานีตำรวจภูธรแม่เมย นะหรือเขาเรียกว่าโรงพักบ้านแม่ตะวอนี่แหละนะ ก็มานอนได้ครับจะนอนผมนอนตรงนี้ หรือจะนอนปกติผมมาผมจะนอนศาลาตรงนี้นะครับนี่ เขาก็มีลานจอดรถให้ด้วยนะที่นี่เราเข้ามาพักได้พักฟรีแหละเราก็เก็บรักษาความสะอาดให้เขานะมีห้องน้ำมีอะไรให้ สบายสบายครับนะ นะ กินเออไม่ได้กินฟรีนะ นอนฟรีอาบน้ำฟรี โอเคครับนะเดี๋ยวรอน้องก่อนเดี๋ยวผม ทำอะไรกินก่อนโอเค
ลงมารอน้องๆตรงท่าเรือแล้วครับลงมารอที่จุดเรือละเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกันเรือลำนี้ นี่ละลำนี้แหละลำใหญ่เนาะไปได้หลายคน นี่ เดี๋ยวเราจะล่องขึ้นไปทางโน้นครับนะไปตามกระแสน้ำ กระแสน้ำไหลขึ้นไปทางทิศเหนือนะ ปกติก็น้ำจะไหลลงทางทิศใต้ใช่ไหมอันนี้เรามันมันไหลไปทางทิศเหนือครับแม่น้ำเมยเนี่ย แอบมาดูพี่ๆคนเรือเขาซื้อน้ำมันกัน นี่ไปละหนึ่งขวดเขาขายเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย ลิตรเท่าไหร่
นี่แหละสิบสี่บาท
ฮะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเนาะก็ แพงกว่าในเมืองนิดหน่อยเนาะ อืม ลิตรละสี่สิบบาทอันนี้มันใช้อะไรเบนซินว่าดีเซลอันนี้อะไร
ดีเซล
เบนซิน
ใช่เรือแรก
อืม วันนี้นี่ใช้เป็นเครื่องเบนซินหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
มันเป็นอะไร
เรือเล็ก อ๋อถ้าเรือเล็กนี่เบนซินเหรอ
ครับ
อ๋อแต่ถ้าลำใหญ่นี่ดีเซล
นี่ดีเซล
อ๋อ โอเคนะได้ความรู้เพิ่มอีกนิดหน่อย นะเรือลำเล็กแบบนู้นนะครับนะ จะใช้เป็นเครื่องของเครื่องเบนซินนะใช้น้ำมันเบนซินไอ้นี่ ดีเซลเลย
เพื่ออีซูซุ
เครื่องอีซูซุด้วย <laughs> อันนี้คนขับเรือของเรา ที่จะพาเราไป ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
โป้
ฮะ
แปโป้
ฮะ
แปโป้
แปโปะ
ครับ
แปโปะ โอเคนี่แปโปะนี่คนขับเรือเรา เอาระหว่างรอน้องๆมาเดี๋ยวผมขอแนะนำกระเป๋าใบนี้หน่อยผมซื้อเองนะไม่ได้ค่าลิขสิทธิ์ <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะกระเป๋าอ่ามันเป็นยี่ห้ออ่าชื่อว่า Arctic Hunter นะครับนี่ Arctic Hunter อ่าใส่กล้องพกพาได้นะครับมีช่องใส่ของใส่อะไรมีช่องใส่แบตอะไรต่างๆเดี๋ยวมาเปิดให้ดูแล้วกันนี่นี่นี่เลยเนี่ย นี่ตรงนี้นะอันนี้เป็นตัวล็อกมันนะครับนี่ล็อกกระเป๋าออกง่ายๆล็อกข้างล่างก็ได้ครับถ้าถึงตรงนี้เหมือนผมใส่ของแล้วอ่านี่ถึงนี่ครับมันก็นี่เรามาดูข้างในบนเนี้ยไม่มีซิปไม่มีอะไรเนาะแต่ตรงนี้ยังมีซิปช่องหน้าเนี่ยครับไว้ใส่ของใส่อะไรได้ข้างในเป็นผ้านุ่มๆนะเข้าก่อนข้างๆเนี่ยนะผมสามารถใส่ขวดน้ำไซส์นี้ได้นะแล้วก็เอาไม้ซิฟี่ไม้ซิฟี่เนี่ยเสียบลงไปได้ด้วยล่างข้างล่างให้ดูนี่เป็นไงข้างล่างมีขาตั้งกล้องล็อกติดได้ด้วยเจ๋งอ่ะตรงนี้ข้างใน เนี่ยผมใส่ของเนี่ยใส่กล้องใส่โดรนตรงนี้นะครับใส่อ่าตอนแรกใส่กล้องโปรตรงนี้เอาออกไปละนะครับไม่ได้พกไปตรงนี้มีช่อง อ่าตรงนี้ข้างหน้านี่จะมีช่องครับช่องใส่ของมันแบ่งเป็นช่องๆไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่ผมใส่แบต GoPro ไว้ข้างล่างเนี่ยพกมาด้วยอ่ะ มาดูข้างหลังนะครับตรงนี้มันจะเอาไว้อ่าใส่กับกระเป๋าเดินทาง แบบลากอะครับมันจะใส่ สวมที่ไอ้ตรง เขาเรียกอะไรด้าม ด้ามที่เรา เอ่อดึงขึ้นมาได้ครับ แนะนำเลยมีซิปข้างนี้ด้วยนะจริงมันจะมีใส่ของสองข้างเลยครับนี่ สวยครับ แนะนำเลยกระเป๋าใบนี้นะ นะครับอะไรนะ Arctic Hunter นะครับสนใจเดี๋ยวก็ จิ้มลิงก์เลยเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่าน้องๆมากันแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะพาน้องๆล่องเรือไปตามแม่น้ำเมยนะครับไปน้ำตกเน๊าะต่ะ เอมาละ หนุ่มๆสาวๆ มาถึงแล้วครับน้ำตกนอตะ นอตะออกเสียงยังไงก็ประมาณนั้นแหละครับนอตะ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  นี่แหละประมาณนี้ครับ นี่เรือเข้ามานี่อันนี้จะอยู่บนน้ำนะ นี่ เหมือนเป็นแพครับบ้านแพบนน้ำนี่ตรงนี้นะครับ นี่ บรรยากาศดีสวยงาม นี่เดี๋ยวนี้มีขายขนมแล้วมีขนมมีมาม่า โอ้ พร้อมเลย พร้อมเลย สวัสดีค่ะนะ
มาเลย
สวัสดีค่ะ อันนี้พูดภาษาอะไร ภาษาไทยภาษากะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงนี่สวัสดีเนี่ยอะไรตอนตอนนี้ วะละเกฮละเก
วันละมาวันละ
ไม่รู้
<laughs> ชื่ออะไรคะ
น้าตาเพาะ
ฮะ
น้าตาเพาะ
อะไรนะ
น้าตาเพาะ
นับสาม
เนาะตะพอ นี่หนูชื่อเนาะตะพออืม
เล่นกะเหรี่ยง
ไปผมพาเดินถ่ายนี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปนางแบบ นายแบบ สวยๆหล่อๆนะเดี๋ยวผมพาไปตรงนี้ครับน้ำตกตรงเนี้ยมันเราสามารถลงไปได้เลย อ๋อเหยียบไปได้เลยนะครับนะตรงนี้มันพื้นทราย น้ำช่วงนี้น้อยละมีเรือเป็ด นี่นี่นี่เรือเป็ดให้พายใครพายอยากออกกำลังก็ได้ครับตรงนี้เราสามารถขึ้นไปได้นะเป็นชั้นเป็นชั้นตรงนี้ครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปมา ไม่น่าลื่นเนาะเออไม่ลื่นไม่ลื่นไปได้ไปได้ ได้เลยครับนี่อย่างเงี้ย นะครับอ่า ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไป ไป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  ไป สวยนะนี่ครับข้างบน สวยงาม นี่ น้ำใสมากครับ น้ำมันน้อยนะแต่ก็สวยอ่ะสวยในแบบของมันนะครับดูไอ้ ตรงเนี้ยครับอ่าหินน้ำตกตรงเนี้ยเนี่ย มันมีลวดลายที่สวยงาม เนาะ เนี่ยมันเดินไม่ลื่นด้วยนะเนี่ยเดินอย่างเงี้ยไม่มีลื่นเลยครับ สบายสบาย เนี่ยเดินเลาะเลาะเลาะขึ้นไปบนนู่นเลยก็ได้นะ เห็นไหมเออไปไหมล่ะ ผมพาไปครับไปเดินเลาะขึ้นไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปลงอีกด้านหนึ่งของน้ำตก ติดอะไรมาด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยวก็เปียกหมด ว้าเสียงอะไรเสียงอะไร ทำให้ คุณผู้ชมได้ดู ให้เพื่อนๆได้ดูนะว่ามันเดินขึ้นมาได้จริงๆ ผมขึ้นมาจนนู่นละข้างล่างแล้ว เลาะขึ้นมานี่ อ่ะมันจะมีทางไปได้ครับ แล้วก็ไม่ลื่นนะแต่ต้องระวัง ไปไงนี่เราขึ้นมาด้านบนละ อืม อันนี้เป็นแอ่งให้แช่ได้ด้วย สวยงามเรามีขึ้นไปอีกครับ บนนู้นเลย ไป ผมจะพาเลาะขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไป ฮะ ไม่มีลื่นครับที่นี่ สวยงาม นี่อันนี้ ไม้กลายเป็นหินแล้วเนี่ยเนี่ยครับไม้ล้มนานโอ้หลายไม่รู้กี่พันปีละ ล้มกลายเป็นหินไปแล้ว อ๋อ นี่ต่อนะนี่ข้างนู่นนะ ข้างล่างอยู่นู่นเลยนะครับ น้ำตกเนี่ยมันจะไหลลง จากฝั่งพม่านะครับอยู่ในบริเวณของรัฐกะเหรี่ยง ไหลลงแม่น้ำเมยไปเลย UNSEEN มากๆครับใครได้ผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ย มาครับมาเที่ยว ผมจะขึ้นไปให้สุดเลย จะพาไปมันไปได้ ไปไปไปทางไหนดี ขึ้นมาด้านบนละ อันนี้ฝั่งนี้ที่ผมขึ้นมาแล้วก็ มันมีฝั่งเนี้ยมันจะมีน้ำตกไหลลงไปฝั่งนี้กับฝั่งนี้ครับ ตรงนั้นเป็นศาลามีเอ่อ มีคนมาเฝ้า อยู่ที่นี่ เหรอ ไปต่อ เดินเล่นเดินเล่นออกกำลังนิดหน่อย อืม ฮะ อันนี้ขึ้นมาบริเวณบนสุดแล้วครับบนสุดแล้ว ข้างบนก็จะเป็นพื้นที่ของ เขตฝั่งพม่าแล้ว อ่าเป็นเป็น พื้นที่ไร่สวนของชาวบ้าน มีเด็กๆด้วย ผมมาอยู่ด้านบนแล้วนะอันนี้คือบนยอดของน้ำตกแหละ นี่เป็นพื้นพื้นพื้นที่พื้นที่เกษตรของชาวบ้าน นะครับ เดี๋ยวพาเดินเลาะลงไปละ นี่ น้ำเย็นสดชื่นด้วยเนี่ย ทางลงก็ระวังหน่อยนะครับมันนานแล้วแหละแล้วก็เป็นดินบ้างลื่น อาจจะลื่นได้ ไปไปไป โอ้ นี่ มุมนี้ก็สวยอ่ะ นะเอาไม่ว่า สวยแหละสวยธรรมชาติดีมาก อันนี้เป็นบริเวณบ้านพักของ คนที่เฝ้าที่นี่นะเฝ้าน้ำตกของเนี้ย ผมอยากมานอนมากเลยเดี๋ยวหาโอกาสมานอนดีกว่า ขอเข้ามาเดี๋ยวมากับน้องๆที่เป็นคนพื้นที่เป็นชาวบ้านแถวนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมานอนมาแคมป์เหมือนที่นี่ เผื่อมานั่งชิลตกปลาได้อะไรเงี้ย อ่า ไปเดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วครับ อ๋อ เอ้บริเวณก้อนหินตรงนี้จะเป็นพื้นทราย <laughs> ที่เคยมามันไม่ใช่พื้นทรายนะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปตรงนู้นหรือลงไปตรงนี้อันนี้ผมลงทางนี้แล้วกัน เนี่ยเป็นพื้นทรายพื้นทราย เมื่อก่อนเป็นพื้นดินนะ ใช่ มีนักท่องเที่ยวมาเพิ่มด้วย ทางลงตรงนี้จะเป็นยังไงเนี่ย เอาดิ อ๋อทางลงตรงนี้เป็นอย่างนี้ครับเฮ้ เป็นขั้นบันไดธรรมชาติ กลัวจะลื่นไหมนะไม้ ไม่ลื่นไม่ลื่นนี่มีราวเชือกมาให้จับนะ ดูน้ำดิน้ำโคตรใสอ่ะ ลึกลึกมากอ่ะ ปลาเนี่ยปลาปลา ปลาเยอะนะครับนี่ อันนี้ลูกปลาตรงนี้ลูกปลาเต็มเลย โอเค ไปไปฝั่งนู้นละ ฝั่งรองเท้าไปดีกว่า ไป ไปไปไป นี่มีพี่นักท่องเที่ยวมาเพิ่ม
ลงไอ้โพสเลยนะ ว่าสาวกะเหรี่ยงมาเที่ยว
ไปทางหน้าไป เออไป จับมือเดียวแล้วยื่นออกไปไกลๆหน่อยนะให้เห็นทั้งลำ โอ้ส่องบนฟ้าไปนะ
ใครที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดตากในบริเวณอำเภอท่าสองยางนะครับ ก็แนะนำที่น้ำตกเน๊าะต่ะนี้เลยนะครับ เดินทางง่ายนะครับ ไม่ยาก รถยนต์จอดที่ท่าเรือเลยเลย แล้วก็นั่งเรือต่อไปอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เราก็จะมาถึงน้ำตก อ๋อ ลืมบอกค่าบริการไปเลย เราต้องเหมาเรือนะครับ ทั้งลำเลยนะครับ มันจะมีลำเล็กกับลำใหญ่ ก็ลำเล็กก็อยู่ที่ หกร้อย บาทครับ นั่งได้ประมาณ สามสี่ ท่านนะครับ แล้วก็เรือลำใหญ่ก็จะนั่งได้มากกว่า จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หากใครสนใจนะครับ ก็ ลอง มาเที่ยวกันนะครับ ที่บ้านแม่ตะวอ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก